คุณแม่ขอบคุณคุณแม่ที่มาอุดหนุนลูกๆนะคะ ดูคุณแม่เอาทำไมซื้อไปเยอะจังคะ โอ้ถูกเนาะคุณแม่มาซื้อเยอะเลยเนาะ โอ้ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ โอ้ยน่ารัก จะลองชิม อืมจะหมดแล้วเนาะ แถม รถรถแหลกเนาะบรรยากาศนะคะบรรยากาศตลาดนัดชุมชนโรงเรียนของเรา ขายหลายอย่างนะคะจะ มามาสัมภาษณ์คุณแม่ก็ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ ขอบคุณคุณแม่มาซื้อเยอะเลยเนาะ โอ้ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ โอ้ยน่ารัก จะลองชิมเป็น ห้องเป็นชั้นนะคะชั้นละหนึ่งผลิตภัณฑ์ขายทุกห้องเลยค่ะ เราก็จะขายทุกๆวันที่หนึ่งนะคะ ดูไหมคะคนสวย ชม
นี่นะมาชาวบาท สิบบาทเนี่ยพ่อวะ
อืมจะหมดแล้วเนาะ แถม รถรถแหลกเนาะ ดูไหมคะคนสวย ชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศตลาดนัดชุมชนโรงเรียนของเรา ขายหลายอย่างนะคะจะ น่ารักมากเลย อ๋อเหลือถุงเดียวขายดีเนาะ นะคะ อืมจะหมดแล้วเนาะ แถม รถรถแหลกเนาะ ทำไมซื้อไปเยอะจังคะ โอ้ถูกเนาะสวัสดีค่ะโอ้น้องอนุบาลมาเรียงแถวซื้อน้ำนะคะ ขายอะไรคะ โอ้หมุนแล้วเนาะ เห็นไหมก็ต้องสวัสดีเอาเงินนะคะ
นี่นี่มะม่วงใครคะ อันนี้มะละกอใครคะ
ขอบคุณครับนะคะ
ค่ะ ชิมได้ชิมเลย อร่อย
อร่อยน่าทานมากเลยค่ะ
ชิมแล้วอร่อยค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่มแถมได้อีก
โอ้เป็น ห้องเป็นชั้นนะคะชั้นละหนึ่งผลิตภัณฑ์ขายทุกห้องเลยค่ะ เราก็จะขายทุกๆวันที่หนึ่งนะคะ อืมจะหมดแล้วเนาะ
แถมเด้อแถมเด้อ
แถม
จะล้นกล่องเลย
รถรถแหลกเนาะที่รับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ หมุนแล้วเนาะ เห็นไหมก็ต้องสวัสดีเอาเงินนะคะ
นี่นี่มะม่วงใครคะ
บรรยากาศนะคะบรรยากาศตลาดนัดชุมชนโรงเรียนของเรา ขายหลายอย่างนะคะจะไปรับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สักครู่
เออเออ
ขายดีมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ให้เดี๋ยวเอาไว้ให้
<laughs> จะลองชิม จังเลยซื้อแล้วก็มานั่งทานเนาะ มาชมขนมข้าวโพดนะคะ
เออสิบบาทเนี่ย
เอาตะวัน
ไข่ก็มีนี่เนาะห้าบาท
อืม
ห้าบาทเดี๋ยวแม่
แม่มาอุ่นอันนี้เดี๋ยวจะบาทอันนี้ อันนี้กี่บาทคะสิบบาทโอ้ในตลาดนัดเราเนาะ ขายยังไงคะ
มีถุงไหมคะ แต่ภาครีบมาก
ค่ะ คุณแม่ขอบคุณคุณแม่ที่มาอุดหนุนลูกๆนะคะ ดูคุณแม่เอา
นี่นะมาชาวบาทคุณมา
สิบบาทเนี่ยพอไหว
คุณแม่ขอบคุณคุณแม่ที่มาอุดหนุนลูกๆนะคะ ดูคุณแม่เอาอันนี้เดี๋ยวจะบาทอันนี้ อันนี้กี่บาทคะสิบบาทโอ้ในตลาดนัดเราเนาะ ขายยังไงคะ
มีถุงไหมคะ แต่ภาครีบมาก
ค่ะ คุณแม่ขอบคุณคุณแม่ที่มาอุดหนุนลูกๆนะคะ ดูคุณแม่เอาขายดีมากเลยค่ะผู้ปกครองมาช่วยอุดหนุนนะคะ
คุณครูแถมคุณครูใจดี
คุณครูวรรณไทยสิบบาทนะคะกล่องหนึ่งนะอ๋อ
ค่ะค่ะค่ะ
มามาสัมภาษณ์คุณแม่ก็ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ <laughs> ขอบคุณทำไมซื้อไปเยอะจังคะ โอ้ถูกเนาะคุณแม่มาซื้อเยอะเลยเนาะ
ค่ะได้ถั่วสองกรัมค่ะ
โอ้ ค่ะ
และขนมคุณครูอีกสาม
ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ
ค่ะ
โอ้ยน่ารัก
เออสิบบาทเนี่ย
เอาตะวัน
ไข่ก็มีนี่เนาะห้าบาท
อืม
ห้าบาทเดี๋ยวแม่
แม่มาอุดก่อนหน้านี้ทำเป็นทุกๆวันศุกร์ทีนี้เราก็เลยว่าเออมาจัดระบบใหม่เป็นว่า เดือนละครั้งนะคะก็คือทุกๆวันที่หนึ่งค่ะก่อนหน้านี้ทำเป็นทุกๆวันศุกร์ทีนี้เราก็เลยว่าเออมาจัดระบบใหม่เป็นว่า เดือนละครั้งนะคะก็คือทุกๆวันที่หนึ่งค่ะ จะหมดแล้วเนาะ
แถมเด้อแถมเด้อ
แถม
จะล้นกล่องเลย
รถรถแหลกเนาะ
งานนี่นะมาชาวบาท
สิบบาทเนี่ยพอไหว
เออสิบบาทเนี่ย
เอาแต่ว่า
ไก่ก็มีนี่เนาะห้าบาท ห้าบาทเดี๋ยวแม่
แม่มาอุด
งานนี่นะมาชาวบาท
สิบบาทเนี่ยพอไหว
เออสิบบาทเนี่ย
เอาแต่ว่า
ไก่ก็มีนี่เนาะห้าบาท ห้าบาทเดี๋ยวแม่
แม่มาอุด
ชิมได้ชิมเลย ชิมอร่อย
อร่อยน่าทานมากเลยค่ะ
ชิมแล้วอร่อยค่ะ แล้วให้เพิ่มแถมให้อีก
โอ้เป็น ห้องเป็นชั้นนะคะชั้นละหนึ่งผลิตภัณฑ์ขายทุกห้องเลยค่ะ เราก็จะขายทุกๆวันที่หนึ่งนะคะเป็น ห้องเป็นชั้นนะคะชั้นละหนึ่งผลิตภัณฑ์ขายทุกห้องเลยค่ะ เราก็จะขายทุกๆวันที่หนึ่งนะคะ ยังเลยซื้อแล้วก็มานั่งทานเนาะ มาชมขนมข้าวโพดนะคะ ขายดีมากเลยค่ะผู้ปกครองมาช่วยอุดหนุนนะคะ
คุณครูแถมคุณครูใจดี
คุณครูวรรณไทยสิบบาทนะคะกล่องหนึ่งนะ น่ารักมากเลย อ๋อเหลือถุงเดียวขายดีเนาะ นะคะขายดีมากเลยค่ะผู้ปกครองมาช่วยอุดหนุนนะคะ
คุณครูแถมคุณครูใจดี
คุณครูวรรณไทยสิบบาทนะคะกล่องหนึ่งนะที่รับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อันละห้าบาทยายซื้ออะไรบ้างคุณยายมาซื้ออะไรคะ โอ้อันนี้จากบาทคะ
อันละห้าบาท
โอ้อันละห้าบาทเนาะโอ้ทำไมซื้อไปเยอะจังคะ โอ้ถูกเนาะ
อันนี้มะละกอใครคะ
ขอบคุณครับนะคะ ใกล้จะหมดแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ โอ้น้องอนุบาลมาเรียงแถวซื้อน้ำนะคะ ขายอะไรคะ โอ้สวัสดีค่ะ โอ้น้องอนุบาลมาเรียงแถวซื้อน้ำนะคะ ขายอะไรคะ โอ้
ค่ะค่ะค่ะ
มามาสัมภาษณ์คุณแม่ก็ขอบคุณนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ <laughs> ขอบคุณที่ก่อนหน้านี้ทำเป็นทุกๆวันศุกร์ทีนี้เราก็เลยว่าเออมาจัดระบบใหม่เป็นว่า เดือนละครั้งนะคะ ก็คือทุกๆวันที่หนึ่งค่ะ คุณแม่มาซื้อเยอะเลยเนาะ
ค่ะก็ถั่วสองกรัมค่ะ
อื มค่ะ
และขนมคุณครูอีกสาม
ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ
ค่ะ
โอ้ยน่ารัก
ชิมได้ชิมเลย ชิม
อร่อย
อร่อยน่าทานมากเลยค่ะ
ชิมแล้วหวานอร่อยนะ
ชิมแล้วอร่อยค่ะ
แล้วก็เพิ่มความได้อีก
โอ้ยหมุนแล้วเนาะ เห็นไหมก็ต้อง
ค่อยหนาหนาลูกหลาน
สวัสดีเอาเงินนะคะ
อันนี้อันนี้มะม่วงใครคะ
อืมจะหมดแล้วเนาะ
แถมเด้อแถมเด้อ
แถม
ล้นกล่องเลย
รถ
ค่ะขอบคุณ
รถแหลกเนาะโอ้อันละห้าบาทยายซื้ออะไรบ้าง คุณยายมาซื้ออะไรคะ โอ้อันนี้จากบาทคะ
อันละห้าบาท
โอ้อันละห้าบาทเนาะโอ้